แต่ในวันนี้เราฝากมาหมู่เรื่องก็จังสิพ่อมันตัว ก็ ตอนนี้งานเฮา ได้20วิกแล้ว
ปาด
20 วิก เป็น21วิกแล้ว20วิก20คูณ7เป็นเท่าไหร่ครับ
140
140แสดงว่าประมาณ147งานแล้วตอนนี้ครึ่งทางหรือยัง
ครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วกลายครึ่งแล้วเนาะ
ขายเครื่องแล้ว
ทุกคนอดเอา อดทนเพื่อที่ ให้เฮาไปฮอดจุดหมายปลายทางในวันที่26มิถุนายนนี้คือปิดวง และเดือนนี้คาดว่าจะมีวันหยุดคือวันที่12
ว้าว
เอา บ่เสียใจติ
ว้า <laughs>
แต่ว่ามืออื่นอาจจะมีเข้ามาแทนเพราะว่า
เอา
ท่านสุทินเพิ่นตอนแรกเพิ่นสิจัดงานวันเกิดวันที่9เราอาจเราเห็นเขาว่างเราอาจสิจัดวันที่12
โอ้
เราอาจจะไปซอยเพิ่
เฮ้ยอย่าปวดเด้อ
นเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เฮาแต่ก็เบิ่งก่อนเราอาจจะบ่ได้เลื่อนก็ได้
เออเราบ่เรียนดอก
เราจัดวันที่ 9เฮาก็บ่ได้ไป
จ้า
ขอให้ทุกคนอดทนนะครับ
ค่ะ
ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน ซื่อสัตย์หมายถึงว่าเฮาก็ต้องฮักองค์กรเฮาก็ต้องถนอมองค์กรใหญ่ไผมาไหว้เฮาได้ไปล่ำบ้านใดก็อยู่ในขอบเขตของเฮาอย่าไปหาเขาไปละลาบละล้วงในบ้านหรือ นอกพื้นที่ขยะก็เก็บอันนี้คันแม่นวงอื่นนี่แดนเซอร์ได้เก็บขยะได้ลูกแต่ว่าวงเฮาพ่อเข้าใจว่าเฮาเมื่อยคือเฮาเฮ็ดหน้าที่หลายแล้ว บางเทื่อก็อาจจะมีการได้ซ้อมหรือบางเทื่อก็ต้องได้ไปแพเงิน อันนี้คือนอกหน้าที่เฮาเนาะแต่ว่าวงอื่นก็เฮ็ดคือกันบ่แม่นเฮ็ดแค่วงเฮา แต่วงเฮาพ่อก็ให้น้ำใจอยู่ผู้ใดไปแพเงินไก่ผู้ละร้อยห้าละคนบ่เคยไปเทื่อก็มีผู้ใดบ่เคยไปแพเงินเทื่อยกมือแน่ ผู้ชายผู้ใดบ่เคยไป ผู้ใดบ่เคยไปพ่อก็บ่อยากใส่คำว่าบังคับแต่ว่าอยากให้เฮามีจิตสำนึกเฮาสิไปถิ่มให้ภาระอยู่กับหมู่ผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ เฮาบ่เคยไปเฮาก็ลองไปเบิ่งในเด้อลูกเด้อ
อืม
ได้ยินบ่ครับ ได้ยินบ่
จ้า
เฮาก็ลองเปลี่ยนหมู่ไปในลูกบางคนก็เห็นแตหน้าเก่าๆมันเป็นหน้าที่จังไปรำถวายวงอื่นเพิ่นก็ไป มันบ่แม่นแต่เฮาคือจังพ่อพิมพ์ในกลุ่มล่ะเฮาบ่ได้ไปขอเสนอไปเด้เพราะว่าพ่อก็ มีสติสัมปชัญญะอยู่ว่าหน้าที่เฮามันก็เมื่อยแต่เพิ่นขอ คือเพิ่นจ้างเฮาเนาะ เฮาก็ต้องมีน้ำใจที่สิไปซอยกิจกรรมของเพิ่นคันวัดใดเพิ่นขอ พอวงอื่นก็ไปคือกันวงอื่นก็ไปหลายเห็นบ่ครับเฮาได้ไปติดตามวงอื่นบ่ ได้ไปติดตามบ่ครับ
ติดตามค่ะ
เห็นเพิ่นไปบ่
ไป
ฉะนั้นเฮาอย่าบ่นถือว่ามันเป็นหน้าที่ของเฮามื้อใดเฮาเพิ่นให้เฮาไปเฮาก็ไปมื้อมันก็บ่ได้ไปซุมื้อเฮาต้องรู้จักเสียสละเฮาสิมาเอาอย่างเดียวบ่ได้แม่นว่าคันสิคิดว่าโอ้ยมาอยู่วงนี้จะแม่นหลายอย่างเนาะเทิงได้แผ่เงินเทิงได้ไปรำถวายแม่นหนูไปอยู่วงอื่นหนูก็ได้ไปคือกัน มันคือกันนะครับวงอื่นมันก็เฮ็ดเอาใจเจ้าภาพ จริงๆมันก็จากวงเฮานี่ล่ะแต่ก่อนก็ไปฮอดงานปุ๊บสิเข้าไปไหว้หลวงพ่อเลยยามมื้อเช้าไปรับเงินเองแต่เดี๋ยวนี้มันยากอันนี้คือการ take care เจ้าภาพอันนี้เฮาเฮ็ดได้เนาะไปรำถวายเพิ่นเห็นเฮาไปหลายเพิ่นเอาใจเฮาเอาใจใส่หรือตั้งใจไปนี่เฮาก็สิได้งานอีกงานแต่ละงานนี่สำคัญมากๆเด้รัฐบาลหรือหน่วยงานใดก็บ่มีไผมาสามารถการันตีอนาคตเฮาได้นอกจากตัวเฮาเองเฮาเฮ็ดดีผลงานดีแล้วบ่แล้วการ take care เจ้าภาพสมัยนี้ก็สำคัญคือกันหมอลำมันแข่งกันสูงคันเฮาบ่เฮ็ดให้มันดีเกิดว่าเจ้าภาพเขาบ่จ้างเฮาเฮาสิไปรำให้เฮาสิไปหาเงินไสบัดแม่นบ่คันปีหนึ่งงานหน่อยสิมีผู้อยู่กับพ่อบ่ล่ะบ่ก็สิมีเหตุผลว่าโอ้ยงานหน่อยก็สิไปหาหม่องงานหลายพุ่นล่ะเพราะว่าก็ต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวอันนี้มันสิเป็นเหตุผลที่ตามมาฉะนั้นงานเฮาหลายตอนนี้เฮาต้องประคับประคองว่าเฮ็ดจั่งใดงานเฮาจั่งสิหลายต่อเนื่องเฮาบ่ได้หากินอยู่ส่ำมื้อนี้ให้มันแล้วเด้จั่งการแสดงคือกันบางครั้งนี่เฮาสิไปเฮ็ดเล่นนี่บ่ได้เลยบางคนนี่คันแม่นนิสัยเก่านี่คือบ่ให้ขึ้นเวทีเลยเด้นะครับ
อันนี้ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้ก็ให้โอกาสดีเตือนจังน้องบิ๊กอายกับน้องเบียร์มื้อนั้นมันแต่งเป็นผีขึ้นไปอันนี้ก็ได้บอกแล้วอาจสิหลงผิดเอาก็บอกพ่อก็บอกดีๆนี่ล่ะอย่าไปเฮ็ดจังซั่นคันอยากให้ผู้ให้กูสิไปตัดสูทใส่งามๆให้สูใส่เฮ็ดหยังเนาะนอกจากหนูมีโอกาสเป็นตลกหรือแต่งตามบทบาทอันนั้นได้แต่อันนี้คือให้เฮาให้แต่งสวยเฮาก็ต้องแต่งสวยเด้อลูกแล้วก็บ่ให้เมาแม่ต่างๆนี่ก็พอเซาแล้วล่ะเซาเอาเหล้ามาให้ลูกกินแล้วล่ะอีบ้านหัวโลกเบิดแล้วบัดนั้นไปโพสต์แต่ก็เตือนถึงเรื่องอนาคตเฮาต้องฮักเจ้าของกิน